สวัสดีค่ะมาเจอกันเลยจ้าเด้อกายณีเคหะจ้ามื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือสั่งจากเคอรี่ถุงๆเลยจ้าเด้อจ้าแซ่บรสเด็ดจ้าสุดยอดเลยจ้าเนี่ย จ้าเนี่ยจะเห็นปะจ้ามีลูกชิ้นเนื้อด้วยมีเนื้อ มีลูกชิ้นเนื้อแล้วก็มีเนื้อจ้า เอามาต้มเองจ้าแล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงจ้าพริกกะเหรี่ยงโอ้ย ที่จัดกะปิอืมแล้วก็ แคบหมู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  ผักผักผักเครื่องเคียงไงจ้ะโชว์ผักโชว์ผัก ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินผักเยอะๆจ้า มามากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อจังใดกะ ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ YouTube น้องใหม่ยายนีเคหะเด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปจ้ามาตรงเลยจ้ะ แหมสุดยอด โอ้โหเห็นแล้ว เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยจ้านี่จ้ะ โอ้ดูเส้นดูเส้น ดูเส้นดูเส้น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 เบิดจ้ะ นี่จ้ะอืมคนกันได้จ้ะเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก อืมคำว่าสูตรเด็ดรสเด็ดจ้ะ สั่งมาจากเคอรี่เอาเนื้อสดมาใส่เองได้จ้ะเนื้อสดลูกชิ้นก็ซื้อมาใส่เองเลยจ้ะลูกชิ้นเนื้อจ้ะ โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหล อืมมาเด้อจ้ะเด้อตรงเลยจ้ะ อืม อืม สุดยอด ไม่ต้องปรุงอย่างไรเลยเจ้า อืม จะเก็บบอกให้เป็น <laughs> เด้อ แซ่บแซ่บ อืม <coughs> ขอโทษขออภัย สำหรับน้ำ น้ำก๋วยเตี๋ยวใส่พริกเข้าไป พริกกะเหรี่ยงเผ็ดสุดยอดเลยจ้ะอืม อืม อืม หอม เนี่ย อืม ไปหมดแล้วป่ะ แอม อืมเส้น น้ำคลุกคลิก เส้น อืม ครับกรอบ ครับหมู จิ้มกะปิ อืมเข้ากันดี สูตร วังเวียง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมี นี่จ้ะพริกกะเหรี่ยง กะปิอืม แซ่บเด้อ ใครกินอย่างบ่ออกใช่เลยจ้ะ อาหารจานเดียว หนุดเมบักเดนนี่เคฮะ อืม ตังมาลองกินเบิ่งเราโฆษณา เตี๋ยวเรือรสเด็ดว่าซั่น เด็ดอีหลี ไม่ต้องปรุงอย่างไรเลยจ้ะ ต้มน้ำใส่เนื้อ ใส่ลูกชิ้นเข้าไปนั่นเอง ผักชีฝรั่ง ต้อยกะปิหน่อย อืม แซ่บ หอมห่วยๆแดงกันนะ เดี๋ยวจะบอกคุยๆเดี๋ยวจะเริ่มกินกันเด้อ เป็นนี่อืม เนื้อ หั่นบางๆเนื้อสดเข้ากันคักๆ กิน อืม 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 แซ่บๆ ยอด น้ำตาไหล อืม หอมพริก เผ็ดพริกกะเหรี่ยง อืม อืม งอก โอ้ย สุดยอดเลย จงเลยจ้ะ แซ่บแซ่บ กินอย่างบ่ออกเด้อจ้ะเด้อก๋วยเตี๋ยวเรือ สูตรเด็ดมาสั่งค่ะว่าสั่งมา เป็นซองสิจ้ะมีเส้นมี แซ่บอยู่โอเค ใช้ได้ โอ้ย เฮ้ย หอมเป๊ะ ได้ทุกอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือเลยจ้ะกินผักเยอะๆ อันนี้หมักผักชอบผัก มาจ้ะเด้อแซ่บ อืม กะปิ <laughs> อืมพริกกันหน่อยนึง เข้ากันดีดีหอมพริกกะเหรี่ยงพริกกะปิกับน้ำพริกกะกะปิ <laughs> สุดยอด อืม จะคำโอ้ย จับได้ กะปิ อืม โอ้ย จับจับจับ คืออย่างบอกจะเด้อเด้อก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดไปแต่ ซื้อมามันเก็บของเองอืมนี่จ้ะ แซ่บ ไม่ได้อวยเด้อแต่แซ่บอีหลีเด้อ สั่งมา เอ้ยเอ็ดกิน หาภัยขึ้นยังไม่ออกนะเนี่ยพักเยอะแยะเลย <laughs> พักเบิด พริกอืมมึงพริกเนี่ยอืม แซ่บสุดเนี่ย สุดยอด ข้าวไผ่มาก คลิปนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อน้ำตกเนื้อสูตรเด็ด เมนูอาหารจานเดียวของยายนี่มื้อนี้เด้อจ้ะเด้อยายนี่กินโชว์ จังใดกะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ยายนี่ YouTube น้องใหม่เด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปจ้าเนี่ยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกโอ้ยเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิดเลยจ้ะเหลือหน่อยนึงบ่ไหวเต็มถ้วย ขอบคุณค่ะ แซ่บแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์